นิทานเรื่องลิงยักษ์ต้องคำสาป กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรที่แสนสงบสุขและรุ่งเรืองแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวผู้เรอโฉมชื่อว่านางจันทา นางเป็นบุตรีของขุนนางผู้ใหญ่ มีความงดงามและจิตใจดี เป็นที่รักของผู้คนรอบข้าง แต่ทว่าความงามและคุณธรรมของนาง กลับนำพาความอิจฉาริษยามาสู่หญิงผู้หนึ่ง นางผู้นั้นก็คือ นางปริม ซึ่งเป็นภรรยาของขุนนาง ผู้เป็นบิดาของนางจันทานั่นเอง นางปริมเป็นคนมีจิตใจคับแคบ และขี้อิจฉา นางเกลียดชังนางจันทาที่เป็นบุตรเลี้ยงตั้งแต่แรกเห็น เพราะนางจันทาเกิดจากภรรยาคนแรกของสามีที่จากไปแล้ว นางปริมรู้สึกว่าความงามและคุณธรรมของนางจันทาเป็นภัยต่อตนเอง นางจึงคิดแผนการที่จะกำจัดนางจันทาออกไปให้พ้นจากชีวิต วันหนึ่ง นางปริมได้เชิญหมอผี ผู้มีอาคมแก่กล้ามายังเรือน นางรอบปรึกษากับหมอผีผู้ชั่วร้าย เพื่อขอคำสาปแช่งที่จะทำให้นางจันทาไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในเมืองได้อีกต่อไป หมอผียิ้มด้วยความพึงพอใจ เป่ามนต์คาถาลงในผอบดินเผา จากนั้นก็ยื่นให้แก่นางปริม เจ้าจงเอาผอบนี้ให้แก่เด็กสาวนั้นกิน หากนางได้ริมรสเพียงนิดเดียว ร่างของนางก็จะกลายเป็นลิงยักษ์ทันที ไม่มีทางแก้ไขได้ จนกว่าจะมีผู้มีวาสนาถอดคำสาปให้นาง หมอผีกล่าวพร้อมหัวเราะอย่างชั่วร้าย นางปริมรับผอบนั้นมาแล้ว จัดแจงแสร้งทำเป็นใจดี เข้ามาพูดคุยกับนางจันทา พร้อมกับยื่นอาหารและขนมหวาน ใส่ผอบให้นางจันทารับประทาน นางจันทาผู้ไม่เคลือบแคลงสงสัย ในความปรารถนาดีจอมปลอมของนางปริม เมื่อนางกินขนมหวานนั้นเข้าไปเพียงคำเดียว ทันใดนั้นเองร่างของนางจันทาก็เริ่มเปลี่ยนไป แขนขาของนางใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ขนดกสีดำหนาปกคลุมทั่วร่างของนาง ดวงตาโต กลม เบิกโพลงด้วยความตกใจ นางพยายามร้องออกมาด้วยเสียงที่แหบแห้ง แต่สิ่งที่หลุดออกมากลับเป็นเสียงคำรามดุจสัตว์ป่า เจ้าทำอะไรกับข้า นางจันทาโผล่เข้าหานางปริม แต่ขาของนางกลับเติบโตขึ้น จนพังข้าวของในบ้านอย่างรุนแรง ร่างกายของนางกลายเป็นลิงยักษ์ในเวลาเพียงไม่กี่อึดใจ นางจันทามองดูร่างของตนเองด้วยความสับสนและสิ้นหวัง นางปริมยืนมองด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ย ข้าทำอะไรอย่างนั้นหรือ ข้ากำลังส่งเจ้าไปยังที่เจ้าเหมาะสมอย่างไรเล่า ออกไปจากบ้านนี้ซะ เจ้าอสูรลิง ข้าจะไม่ยอมให้ปีศาจอย่างเจ้ามาแปดเปื้อนที่แห่งนี้เด็ดขาด นางจันทาไม่มีทางเลือก นางได้แต่หนีออกจากเรือน ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่มองมาด้วยความหวาดกลัว นางวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่ง จนเข้าไปถึงป่าลึก นางนั่งร้องไห้อยู่ท่ามกลางป่าใหญ่ ร้องไห้ถึงชะตากรรมอันโหดร้ายที่ต้องพบเจอ ทำไมข้าต้องเป็นเช่นนี้ นางจันทราคร่ำครวญ ทำไมข้าถึงต้องถูกสาปเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ารังเกียจเช่นนี้ด้วย นางจันทาใช้ชีวิตในป่าอย่างโดดเดี่ยวมาตลอดหลายปี นางเรียนรู้ที่จะหาผลไม้กินเป็นอาหาร และหลบซ่อนจากมนุษย์ที่ผ่านเข้ามาในป่า เพราะเกรงว่าจะถูกทำร้าย ทว่าจิตใจของนางยังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้า และสิ้นหวัง นางปรารถนาจะกลับไปเป็นมนุษย์อีกครั้ง แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าชายผู้หนึ่งนามว่า เจ้าชายดวงเนตร ได้เดินทางเข้ามาในป่าลึก เพื่อออกตามหาพืชสมุนไพร หายาก ตามที่พระราชบิดาสั่ง เจ้าชายดวงเนตรนั้นมีวิชาอาคมเก่งกล้า และเป็นผู้ที่มีจิตใจดีงาม พระองค์ไม่เกรงกลัวสัตว์ร้ายใดๆในป่า เมื่อเสด็จมาถึงกลางป่า เจ้าชายได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น ดังมาจากหลังพุ่มไม้หนา เสียงนั้นคือเสียงของใครกัน เจ้าชายดวงเนตรตรัสด้วยความประหลาดใจ ในป่าเช่นนี้ไม่ควรมีใครอยู่ได้ เป็นเวลานานขนาดนี้นะ เจ้าชายจึงเสด็จตามเสียงนั้นไป และพบกับร่างลิงยักษ์นั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ข้างสระน้ำ แม้จะเป็นลิงยักษ์ทว่าดวงตาของมันกลับสะท้อนความทุกข์ใจและความโดดเดี่ยวอย่างลึกซึ้ง เจ้าชายจึงเอ่ยทักด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เจ้าเป็นใครกัน เหตุใดถึงมาอยู่กลางป่าใหญ่เพียงลำพังเช่นนี้ นางจันทาผงะและหันมามองเจ้าชายด้วยความหวาดกลัว นางรีบลุกขึ้น แล้วหันหลังเตรียมจะหนี อย่าเพิ่งหนีไป ข้าไม่ได้มาทำร้ายเจ้า เจ้าชายดวงเนตรรีบกล่าว ข้าเพียงต้องการรู้ว่ามีเรื่องใดที่ข้าจะช่วยเจ้าได้บ้าง นางจันทาหันกลับมามองเจ้าชายอีกครั้ง แม้จะยังลังเล แต่จิตใจของนางก็รู้สึกถึงความอบอุ่นและความจริงใจจากพระองค์ นางจึงตัดสินใจ เอ่ยปากเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เจ้าชายฟัง ตั้งแต่ที่นางถูกนางปริมใส่ร้าย และถูกสาปให้เป็นลิงยักษ์ จนต้องหนีมาอยู่ในป่าลึกอย่างเดียวดาย เจ้าชาย ข้าไม่รู้ว่าข้าต้องอยู่ในร่างอัปลักษณ์นี้ไปอีกนานเท่าไหร่ ข้าอยากกลับไปเป็นมนุษย์ อยากกลับไปใช้ชีวิตเช่นคนปกติอีกครั้ง นางจันทากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เจ้าชายดวงเนตรพยักหน้าช้าๆ แล้วเอ่ยว่า ข้ารู้สึกถึงความทุกข์ของเจ้า เจ้าไม่ได้ทำผิดอะไร แต่กลับต้องมาทนทุกข์เช่นนี้ ข้าจะช่วยเจ้าเอง เจ้าชายดวงเนตรจึงใช้วิชาอาคมของพระองค์ร่ายมนต์ขับไล่คำสาป พระองค์เพ่งสมาธิและบริกรรมคาถาด้วยความตั้งใจ ร่างของนางจันทาที่เคยเป็นลิงยักษ์เริ่มสั่นไหวและเปล่งประกายแสงสีทองออกมา ผมดกดำที่เคยปกคลุมทั่วร่างกาย ค่อยๆหลุดร่วงและหายไป ร่างของลิงยักษ์ค่อยๆกลับกลายเป็นร่างของหญิงสาว ผู้มีสิริโฉมงดงามดังเดิม ข้ากลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งแล้ว นางจันทาเอ่ยด้วยความดีใจ นางก้มลงมองดูมือของตนเองที่กลับมาเป็นมือมนุษย์ และใบหน้าที่สะท้อนในสระน้ำก็กลับคืนสู่ความงามดังเดิม นางร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจ และความสุขที่ยากจะบรรยาย ข้าขอบพระทัยเจ้าชายดวงเนตรยิ่งนักเพคะ นางจันทาคุกเข่าลงเบื้องหน้าเจ้าชาย หากไม่มีพระองค์ ข้าคงต้องทนทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิต ข้าขอให้พระองค์จงมีแต่ความสุขและความเจริญตราบชั่วนิรันดร์เพคะ เจ้ามิจำเป็นต้องขอบคุณข้า เจ้าชายดวงเนตรยิ้มอย่างอบอุ่น จงลุกขึ้นเถิด นางจันทา จากนี้ไปเจ้าจงกลับไปยังบ้านเมืองของเจ้า และใช้ชีวิตเช่นที่เจ้าควรจะเป็น ข้าเชื่อว่าผู้คนจะเข้าใจและยอมรับเจ้าอีกครั้ง นางจันทารับคำ และทั้งสองได้เดินทางกลับไปยังเมืองด้วยกัน เจ้าชายดวงเนตรได้ช่วยนางจันทาเปิดเผยความจริง แก่ผู้คนในเมือง และเปิดโปงความชั่วของนางปริม จนกระทั่งนางปริมถูกลงโทษตามกรรมของตน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นางจันทาก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในเมืองดังเดิม และความสัมพันธ์ระหว่างนางและเจ้าชายดวงเนตรก็พัฒนาขึ้น จนในที่สุดทั้งสองก็ครองคู่กันเป็นสามีภรรยา ปกครองอาณาจักรให้มีความสุขสงบร่มเย็น และความเจริญรุ่งเรืองตราบชั่วกาลนาน ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องนี้ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ